บอกแหวงว่าให้ข่อยฟังมานี่
อ่ะ
ฮะ
ว่าให้เลขว่าหันเลขว่าหันเขาอีกทีนึง
อยู่ไส
นั่นน่ะอยู่หันน่ะไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งที่ไปไหว้มาว่างั้น
เอ้า มึงเดี๋ยวกันดีกว่า มันมันเป็นอีหยังหยุด
นี่เด้เพิ่นให้เลขเพิ่นเขียน
โอ้เป็นสารบ่ เรียกอีหยังวะนี่ เอาดีเอาดี
แปดหกห้า
นี่เด้งวดว่าหัน
โอ้ เอ้า
ชัดเจนเลย
เฮ้ย
ชัดเจนเลยเจ
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ให้แล้วนะ สิบหกสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดหกห้าเอ้า มันกับเข่าสามตัวตรงตะวุด
กระสามตัวตรงเลย
เฮ้ย ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะหนุ่มอาร์มคนเดิมนะผมอยู่ที่วัดป่าภูฝาง นะครับอ่า สันติธรรมเนาะ วัดป่าภูฝางสันติธรรมเพราะว่าผมว่าจะ มากับบ่าววุฒิกับ เจยุทธปามี่ปุ๊แล้วก็หนุ่มอายเนี่ยว่าจะมาขึ้นเขาภูฝางตรงนี้ แต่เอาไปมาไม่ได้ขึ้นครับ เพราะว่า อ่าเพราะว่ายังไงรู้ไหมเมื่อกี้เจยุทธมาเล่าให้ผมฟัง เอา สวัสดีครับผม จะบอกไงว่าให้ข่อยฟังมานี่
อ่ะ
ฮะ
ว่าให้เลขว่าหันเลขว่าหันเขาอีกทีนึง
อยู่ไส
นั่นน่ะอยู่หันน่ะไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งที่ไปไหว้มาว่างั้น
เอา มึงเดี๋ยวกันดีกว่า
อืม
อะไรไปพี่ อะไรไม่มีไง ไปไม่ได้ไปลุงกันเมื่อกี้ ไปเหรอเอาอีกยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันเป็นอีหยังหยุด
นี่เด้เพิ่นให้เลขเพิ่นเขียนให้
โอ้เป็นสารบ่
แม่น
เรียกอีหยังวะนี่
อืม
นี่มาดู
ใส่ เอาดีเอาดี
อ้าวแปดหกห้า
นี่เด้งวดว่าหัน
โอ้ ทุกท่าน
ยังไง
อ้าวแปดหกห้า
เอ้า
ชัดเจนเลยเนี่ย
เฮ้ย
ชัดเจนเลยเก๋
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ให้แล้วนะ สิบหกสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดหกห้าเอ้า มันกับเข่าสามตัวตรงตะวุด
กระสามตัวตรงเลย
นี่เด้
เฮ้ย
ปาด
เฮ้ยยุดอีหลีวะนี่
อ่าบ่ได้มาบ่หันแม่นบ่
บัวบัวนี่ เขาเขาถึงมันนัดกันขึ้นเขากันได้นี่
เออ
เอาทุกท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวมองนี้มันเป็นอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันนะ
ขอขอขอ ปู่ผาสามยอด
ปู่ผาสามยอดท่านผู้ชม ห้านะไหมห้าห้าอะไรสี่เก้า
ห้าเดือนห้าสี่เก้า
ห้าเดือนเก้าห้าเดือนห้าสี่เก้าใช่ไหม
ใช่
ทุกท่านโอ้โห สุดยอดครับ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม เพิ่นเขียนว่าให้แล้วนะสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดหกห้าเอาเลขมันก็แปดหกห้าตรงๆนี่
ใช่
สามตัวตรงเลยแปดหกห้า
งวดที่ผ่านมาสามตัวตรง
เฮ้ยจริงๆนะครับทุกท่านนะ อุ้ย เอาสิ เข้ามาขอต่อเลย
เอางวดนี้
เอาวะ งวดนี้ปะ
งวดนี้เลย
ทุกท่านครับซึ่งผมบอกเลยนะมันเป็นจุดแหล่งใหม่ของผมเลยนะ ที่แรกว่าจะมาปีนเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่จะว่าจะมาปีนเขาตรงตรงตรงฝาสามจะติดทางขึ้นตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ครับ
ว่าจะมาปีนก็เลยว่า มาปีนแล้วเดี๋ยวมาขอเลขเลยตรงนี้ดีกว่ามาพี่ยศเดี๋ยวไปเตรียมธูปเตรียมเทียนมาเลยบอกกล่าวเลยแล้วปามี่นะปามี่ก็มาด้วยนะครับ เอิมโอ้โหทุกท่าน นี่ไงเอ้ยอายุธนี่
ยังไงเออ
รูปปั้นเพิ่น โอ้ยอายุธอายุมั้ง
เมื่อกี้หยุดยางมาเออไง
โอ้ ทุกท่านสุดจริงอ่ะ เฮ้ยแสดงว่างวดที่แล้วเพิ่นให้สามตัวตรงนี่ทุกท่าน อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยไม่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 มีชื่อนะทุกท่านนะ อืม เรียกว่าปู่ผาสามยอดนะทุกท่านนะ อืม นี่ครับตรงนี้เลย โอ้โหทุกท่านอันนี้อันนี้เป็นศาลใหม่นะทุกท่านที่ที่ผมจะมาขอเนี่ยที่ที่แรกว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายไงว่าจะมาปีนเขา เออแต่เอาไปมาถ่ายดีกว่าขอโชคขอลาภดีกว่างวดนี้มาจุดเลขธูปตัวเดียวเลยครับผมนะ ข้างข้างข้างในศาลมีอะไรไหม ในศาล เดี๋ยวนะผมขอดู อ๋อมีพระที่อยู่ข้างในตรงนี้ นะครับ นี่ไงทุกท่าน ปู่ผาสามยอดครับผมห้าเดือนห้าปีสี่เก้าครับ สุดยอดครับผมทุกท่าน เดี๋ยวงวดนี้ดีกว่าเอางี้ผมขอตั้งกล้องเลยนะนี่แสดงว่าเขามาเขียนแสดงว่าเขาให้แล้วเขาบอกว่าให้แล้วนะสิบหกสิงหา สองห้าหก แปด แปดหกห้าท่านผู้ชม สุดจริงครับขนลุกได้เลยนี่ทุกคนเนาะ
สุด
เออ
สุดสามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลยนะครับทุกท่านเอางี้ไปเดี๋ยวผมตั้งกล้องนะขออนุญาตขอดีกว่านะครับผมนะไปครับผมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านสุดจริงเมื่อกี้ลงรถกันนะพูดนะเพิ่งจะลงรถกันเสร็จแล้วก็จะเตรียมของอุปกรณ์แล้วก็เจยุทธเนี่ย เมื่อกี้ผมลงรถเนาะผมก็เตรียมอาจจะเตรียมจะตั้งกล้องเจยุทธมากราบไหว้ศาลตัวนี้ก่อนเลยเห็นศาลเพราะว่าเฮ้ยศาลผมเลยเออไปไปไหว้ก่อนก่อนเราจะขึ้นเขาเราพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็เจยุทธบอกว่า
ใส่รองเท้าพอดีเลยว่าเคยอยู่ตัวของก่อน
เออ เออแล้วก็ผมก็เลยจะเตรียมกล้องเจยุทธเพิ่งเฮ้ยอ้ำ แสดงว่ามองนี่เขาให้เลขเลขอีหยังกันเลยวางสิ เลขมองที่ว่ามองกล้องกระล่างเป็นหยัง แสดงว่าให้ถือสามตัวตรงๆเลย เฮ้ยผมว่าเฮ้ยจริงบ่เฮ้ยจริงผมนั่งสิเดี๋ยวมาดูมาดูมาทีโอ้โหผมขนลุกเลยทุกท่าน อืม
ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเดี๋ยวสามตัวเต็มเต็ม
นะครับ เออที่จริงเนี่ยเอาตรงๆนะทุกท่านนะ ไม่ได้ตั้งใจมามาถ่ายคลิปนะ ที่นี่นะที่นี่ที่นี่ผมผมตั้งใจจะมาปีนเขากัน ตั้งใจจะมาปีนเขาจะมา แล้วก็เอาตรงๆนะของของไหว้ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอมาครั้งหน้าด้วยนะวุฒิเนาะอ่าขอมาครั้งหน้าจะจัดให้
ข้างหน้าครับ
ให้ปู่ผาสามยอดเต็มๆเลย นะครับป้ามีเห็นกล่องไหมลูก เห็นไหมกล่องเป็นกล่องกล่องแบนๆอ่ะ
อ้าว พูดทำไมพอดี
มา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 อาวุธมาเลยมานี่เลย เมื่อกี้เจยุทธเข้าห้องน้ำอยู่นะเจยุทธ เจยุทธเขาเห็น นะครับ เห็นไหมเห็นไหมกับกระเป๋าใบใหม่อ่ะ ทุกท่านที่นี่เนี่ยคือจังหวัดเลยนะ ที่วัดป่าภูฝางสันติธรรมเนาะ
ครับ
อ่าวัดป่าภูฝางสันติธรรมนะครับที่นี่มากราบมาไหว้เลยนะผมบอกเลยนะ ผมเคยมาที่นี่แล้วนะครับเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งผมมากับทางพี่หมีกับทางน้องการ์ตูนซึ่งมาปีนเขากันครั้งหนึ่งแต่ว่า ไม่ไม่ได้มากราบที่นี่แต่ที่นี่เอาตรงๆนะ จะมีพระอาจารย์อยู่ที่หนึ่งซึ่งอยู่ข้างบนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เห็นพระอาจารย์ ซึ่งเอาพูดตามตามความจริงนะ ให้เลขปริศนาแม่นมากๆแสดงว่าพระอาจารย์องค์รูปนี้เนี่ย อาจจะไม่ให้เราเห็นแต่ว่า เพื่อนอาจจะให้ตรงนี้ก็ได้ สุดจริงครับเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมาตามให้โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ไม่แน่อาจจะมาตามให้โค้งสุดท้ายเผื่อเลขมันเปลี่ยนเผื่อเพื่อนจะเขียนให้ใหม่แต่ว่าวันนี้เราได้มาแล้ว เรามาขอเลขทูบกันดีกว่า นะครับมาขอเลขทูบกัน อ่านะเดี๋ยวผมจับเลขทูบเลย อ่าจะยุมากลับมาไหว้เร็วมาตั้งกล้องแล้วนะ
เออเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้จุดธูปไปเตรียมไปเฉย
อืม เจ้า
อันนี้
จูๆบ่เป็นจูๆเจ้าก็ลงมาไหวนะ
เออพอจอดรถแล้ว
เออ
เป็นเป็นแบบสะดุดตาหน่อยก็เลยอยากคำว่าไหว
เออ เออ อืมบ่เป็นเจ้าจะ เห็นกล่องไม้ไหมกดกล่องไม้เลยกล่องไม้เลยเอากล่องไม้มากล่องไม้อยู่นี่ลูก มาปะมีมามาไหว้เลยลูกมามานั่งตรงนี้เร็ว นี่ตรงนี้มามา เนี่ยที่แรกว่าเราเราว่าจะปีนเขานะไม่ได้ปีนใช่ไหมไม่ปีนเนาะเออว่าว่าจะพาปามี่ไปปีนเขากัน นะครับ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะไหว้เสร็จก่อนเข้าไปปีนเนาะเออไปขอขอเลขเสร็จค่อยค่อยค่อยไปปีนกัน อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้เจยุทธเล่าให้ฟังเลย อ่ะไม่เน็บด้วย นะ มาทุกท่านเออไปเป็นไงเนี่ยเราให้ เอฟ ซี ฟังเบิ่งตอนตอนเขาจอดรถไหมเขาก็ว่ายุกเจ้าเฝ้าไปใส่เจ้าว่าเฮ้ยสารมาที
เออยางโดงโดงโดง
เออ
เอองั้นน้องไปไหม
โดงมากพวกนี้
เออเหมือนเหมือนรู้เลยอ่ะจอดรถไว้เลยอยู่กับยางมายางมาเสร็จมันยกมือไหวมันนางไหว
เออ เออ
ก็ยังว่า
ซื่อๆก็เลยเห็น
เอา
อืม
ก็ว่าจะปีนเขาคือบ่ใส่รองเท้าแต่ในผู้หนึ่งก็
สะดุดตาหน้า
เออ
ต่างทาสักอย่างร่างใส่รองเท้าเนาะ
บอกที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาผมเฮ้ยอามมูที่แล้วให้เขาเนี่ยมันนี่หยังมันนี่ก็เลยบังดิ
จริง
เปิดเขียนว่าให้แล้วนะสิบหกสิงหาสองห้าแปดแปดหกห้าพอดี โอ้โหขนลุกมึงสุดจริงเลย
ขนลุกกัน
อืม ไปไปทุกท่านไปไปมากราบมาเอาหลวงพ่อมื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 อไหว้ได้ลูกนะ ฮะโอ้ยบอกเมื่อกี้ ได้ยินเสียงโอย มา ตั้งนะโมบอกไปพร้อมๆกันเด้อกับปู่ผาสามยอดนะครับผมนะอ่ะสาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ผาสามยอด ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมน้องปามมี่พี่ยุทธอ่าบาวุฒและ เอฟ ซี ลูกหลานผู้ติดตามลูกหลานทุกทุกท่านลูกหลานปู่สุขูสุคนที่เพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้แหละปู่ เบิ่งหันปู่เอ้ยลูกหลานบ่ได้ตั้งใจสิมา มองนี่เด้มันเหมือนโดนจิตโดนใจตรงมาเนาะมันมีความรู้สึกของหันลูกหลานก็เลยว่าลูกหลานสิมาปีนเขามาเดินเดินทางมามาชมบรรยากาศสิ่งสวยๆงามๆมองสถานที่ปู่
จริง
เออปที่นี่ลูกหลานก็เลยมาไม่เห็นมองนี่ก่อนเพิ่นเขียนว่าให้แล้วนะสิบหกสิงหาปีหกแปด แปดหกห้าแสดงว่าปู่ให้เขาเนี่ยสามตัวตรงๆนะปู่เนาะ เมื่อนี้ลูกหลานสิเตรียมเด็กถูกมาเลิกถูกหนึ่งลูกหลานสิมาจุดต่อ
วิขนลุก
มาขอปลอมในปูของงวดงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะปูเด้อ
ขนลุก
ลูกหลานขอปูแล้วลูกหลานที่ขอชมบรรยากาศนะปูนะชมบรรยากาศที่งามได้ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเนาะได้ชมบรรยากาศงามๆได้ไปขึ้นเขาชมความสวยความงามอยู่บนสถานที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่นี้นะปูเด้อมื้อนี้ก็ได้มาหาปูหอดบองหอดบอนแล้วกลับมาขอปูเลยสามตัวตรงๆเลขทูบตัวเดียวโดดๆนะปูเด้อสาธุปูเอ้ยโว้โว้แล้วขนลุกเลยเนาะ
ขนลุกอ่ะ
เอาปะมีไปเขียนว่าอะไร
เหมือนปู่จะให้
โอเคอยู่แต่พอหลวงเศร้าแล้ว
เออเหมือนไม่เหมือนเหมือนโดนจิต
เออ
ยังไงบอกว่าถืออะอยู่ดี
แล้วจนเนี้ยไม่ดีๆนะเห็นมันขักๆนะ
อยู่ดีๆแบบว่า
บีบไปเออ
กระยางมาเลยแหม่ พี่ลงรถใดพี่ยางมาเลย
อืมโอ้ขนลุกอีกแล้ว
กันยังว่าเอาเก๋มันยางไปใส่เบิ่งคือบ่แต่ง
มึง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 เก๋ขนลุก
ขนลุก
เก๋ขนลุก
เพิ่นคือบ่เตรียมตัวลง
อืม
ลงรถได้เลยในยางโด่งๆมาทางพี่
นะครับอ่ะไฟแช็กมา เดี๋ยวนะครับก็คือจับเลขทูบมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอโชคขอลาภกัน ด้วยการให้ปามี่จุดนะครับ อะไร
อ่ะ
นี่แหงไก ขนาดขนาดยังยังไม่ได้ขึ้นเขาเด้กันใหญ่ไม่ได้ขึ้นเขาการท่านแล้วเด้นี่
ห่าวห่าวแต่หมู่บ้านแล้ว
ขนาดยังไม่ได้ขึ้นเขาที่ขาสั้นถ่ายแล้วนี่ ปามีเขาว่าปามีเออ อุ้งอายบอกว่าอุ้งอายว่าขึ้นกับกับกับแม่เขาอุ้งอายว่าไม่เอากลัวเหนื่อยปะที เออ เอาก็เลยว่าก็เลยว่าเดี๋ยวจะขึ้นเขาเขาถ่ายคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเนาะ
โอเค
ถ่ายคลิปค่อยขึ้นก่อน
สะดุดสะดุดอีหลี
อ่าปูเอ้ยงวดนี่ปูเอ้ยก็ให้ตรงๆเด้อปูเด้อปังๆเด้อปูเด้อสาธุปูเอ้ย อ่าพูด ปากกดเสียงไปปากรถ ปักปักปักมาใกล้ๆมาก็ได้กระถางถูกทางผูกก็ได้
เออฟังกันนะเมื่อกี้พี่ยุยางมากระทางแรกอะไร
อืม มันบอก แต่ว่าเป็นยังเจ้ามีความรู้สึกเดียวคือคือคือเด็กมามาหมองนี้
เออเพราะลูกอาบอยู่ดีว่าอันนี้ครั้งแรกแกนี่
เออเออคอยค่ะคอยครั้งที่สองแล้วอ่ะครั้งที่สองแต่ว่าครั้งที่สองบ่ได้มาถ่ายคลิป
เออ ใช่ไหม เออเออเออ
ตั้งครั้งแรกครั้งที่สองเลยพอมาปีนเขาซื้อเออ บ่ได้บ่ได้มีโอกาสว่าถึงมาถ่ายคลิปจังซี่เลยเจ้าเจ้าคือมีความสุขว่าเจ้าคนนี้คนนี้เจ้าเนี่ยว่าสถาน
วัด ตอนแรกอายุยาสิยางมาไปเบิ่งท้าวเวสสุวรรณ
เออ เออเออ
บัดทีเลยมาสะดุดนี่
เออ
ก็ได้ยางมาไหว้เพิ่นก่อน
อืม
ก็เลยเห็นนี่ ก็เลยได้บอกอามาแหละห้องได้เออ
ก็เลยเฝ้าเรียนไปบอกคอยเลย คอยกำลังติดตั้งกล้องผมกำลังจะตั้งกล้องว่าเออจะจะถ่ายคลิปไอ้ ทำคลิปเที่ยวเนาะ
ครับอ่าทำเนี่ยข้างบน
เออก็เลยว่า มันไม่ใช่คลิปเที่ยวละมันกลายเป็นคลิปขอโชคขอลาภแล้วเพราะว่า
เออ
คือมันเขียนว่าให้แล้วนะนี่สิบหกสิงหาอย่างเงี้ยโอ้โหสุดปังครับผมทุกท่าน
สะดุด
โอ้สุดจริงนะสุดจริงๆ
สะดุด ยังยี่คนลุกไป
ผมเอาตรงผมยังขนลุกไม่หายเลยนะทุกท่านนะเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ดูเลขทูปตัวเดียวนะครับโดดๆพอมียักขาสันขาลูกเบา ขาละหามสั้นเดี๋ยวจะเด็ดปีนเขาอยู่หรอกจะจะจะปีน เนาะโอเคปะเออเดี๋ยวค่อยปีนนะ
สู้ๆ
อืมที่แรกเนี่ยเอาตรงนะผมที่แรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอนั่งขัดสมาธินะขอขอโทษขออภัยด้วย นี่คือคือที่แรกเลยว่า ออกจากจังหวัดเลยเนาะเอ้ยออกจากจากบ้านบ้านแม่เฒ่าบ้านแม่ปูเนี่ย แล้วก็ผมก็ว่า คือเราจะถ่ายวันพญานาคลงเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็กล่าวว่าเอ้ยแม่เฒ่าก็เลยว่าคือว่าไปปีนเขาหมองผู้ฝาง ผู้ฝางหมองอ๋อหมองที่อามเคยไปบอกแม่นแม่นแม่นก็เลยวางสิ ไอ้มีก็เลยว่าลองไปปีนดูดิเผื่อมันจะมีเหล็กตรงที่เราเอ้หักหักเหมือนเดิมๆระวังสิเนาะ พี่หมีไม่ใช่เขาทำใหม่หรอไม่รู้เหมือนกันพี่หมีก็วางสิผมเลยเอ้า ไปก็ไปที่แรกว่าสิว่าไปดิที่แรกว่าจะไม่มาที่นี่ดิ มันเหมือนมีความรู้สึกว่า อยากมาไหม
เออตอนแรกอาอาสิกลับเลยนะ
เออที่แรกว่าว่าจะกลับบ้านเลยดิเพราะว่าว่ามันมีความรู้สึกอ้าวมาก็มาวะ เออมาปีนเขาเดี๋ยวไม่คลิปปีนเขาบางที่นี่ ที่นี่พ่อพ่อจอดรถตรงไหนอ้วยลงได้แล้วปุ๊บ อันนี้ก็บอกว่าที่เขาเฝ้าของน้ำ
เออเออเออ
ยังไงยังไงยางมัทโลลงมากราบบางนี้ก่อนขอร่างเตรียมกล้อง
ห้องน้ำอยู่ทางพุ้นเลยมันย่างมาทางพี่นะ
เออ บัดที่นี่อย่างที่เห็นปุ๊บ เฮ้ยพอดียกมือไหวเดี๋ยวขอยยกมือไหวเฝ้าเลยมาหาขอยมือพอดีเว้ยตายบอกจบเลย สุดจริง
จริงครับ
แล้วขึ้นชื่อนะเออไม่ใช่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ
<laughs> ไม่ไม่ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อชื่อ
ไม่ใช่ผักชีนะขึ้นชื่อไม่ใช่ขี้ขึ้นชื่อคือ
เออ
ได้ยินว่าแม่ติ๋มเนี่ยแม่เฒ่าข่อยเนี่ยเพิ่นว่ามองวัดผู้ฝางเนี่ยที่ข่อยบอกฟังมาหันบ่ ให้ถ้าถ้าพระอาจารย์องค์นี้ถ้าเพิ่นได้เขียนไล่เส้นไหนเด้อ ไล่เส้นสามตัวตรงไหมมันเป็นไล่เส้นแบบว่า ปริศนาแต่ว่าให้เป็นเหล็ก บ่มีผาดเลย ที่วัดแห่งนี้นะวัดป่าภูฝางสันติธรรม ที่จังหวัดเลย นะครับอ่าที่เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็มีสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะ
เยอะเยอะฮะ
แล้วสวยงามด้วยเนี่ยเท่าอันนี้อันนี้ยังไม่ปีนเขานะเท่าที่เดินรวมๆดูนะเดินรวมๆดูว่า
เยอะสวยๆครับ
ทางเข้าก็สวย
โอ้สุดจริง
บรรยากาศร่มรื่น
ใช่ใช่
สุดจริงนะสุดจริงแล้วมันเป็นแบบพื้นที่แบบ
ดีครับ
สวยงามมากๆแต่ว่าผมเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งกับน้องการ์ตูนกับพี่หมีคือขึ้นไปข้างบนนี่แหละเคยไปทำคลิปเล็กน้อยอยู่ แล้วก็ ขึ้นไปปุ๊บก็มันก็สวยงามแต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้ผมไม่รู้อาจจะเปลี่ยน
ขึ้นขึ้น เดี๋ยวไหว้
ขึ้นไหม
ไหว้ไหว้ไหว้ก่อน
ขึ้นอยู่มะ อย่างนั้นขึ้นขึ้นแล้วเนาะเอออย่างนั้นขอโชคขอลาภเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราก็ มาขึ้นเขากันแต่ว่าอาจจะทำคลิปต่างหากเล็กๆน้อยๆพอดูในเฟซผมพอดูในเพจผมเนาะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ ทาง YouTube นี่แหละหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็ทางแฟนเพจผมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงด้วยนะหนุ่มหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องใหม่ช่องจริงให้พิมพ์คำว่าช่องใหม่ช่องจริงด้วยเพราะว่าช่องเดิมผมเนี่ยที่เป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงเนี่ย โดนปิดกันคอยถล่มมันหลายผด <laughs> เลยโดนปิดกันเออโอเคเอาไปยังไปเดี๋ยวเอากล้องนะมาดูเลขทูบมาส่องเลขทูบดูตามจุดต่างๆตามบริเวณหม่องปูหม่องปูผาสามยอดตรงนี้เนาะอ่าชื่อว่าปู่ผาสามยอดไปครับผมโอเคเขารู้แล้วเข้ามาเลยเอานะครับท่านผู้ชมนะก็นี่ครับ อ่า เคยุทธได้เห็นเลขเมื่อกี้แปดหกห้าท่านผู้ชมเอ้ยสามตัวตรงๆเลยเออแสดงว่าพระอาจารย์เพิ่นมาเขียนไว้เพิ่นให้คนให้ให้โชคให้ลาภนะบุญเนาะ มีความรู้สึกพระมีถือกระเป๋าให้พ่อหน่อยลูกเออ แสดงว่าเพิ่นเพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมเอ้ยนี่แม่นี่แม่
แหมสามตัว
นี่แม่สามตัวตรงๆเลยถ้าคอยมั่งหมดที่แล้วมาปีนเขาหมดที่แล้วนะ ถ้าหลังจากมั่งหอนพญานาคมาล่ะ ขอว่าพระเจ้าดิ อองตรงถือยกช่อง สุดจริงๆนะครับ
ทุกคนหัวลุกบ่
ภูมาพิยุทธไหนพาไปชมด้านด้านข้างหน่อยดิ เดี๋ยวเก็บเก็บไม้ด้วยเด้อ
เจ็ดสอง
อ่า
สอง
มาแบบว่าไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เอาของอะไรมา
เออ ใช่ไหม
มาถวายด้วย
เออคือเราไม่ได้ไม่ได้เอาของไม่ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาถ่ายคลิปขอขอโชคตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอดีปู่เหมือนปู่จะให้เราจริงๆเราจะบังเอิญมาจริงๆเลยนะ
เออ ใช่ใช่ฮะ
เออ นะครับ ในเลขทูปพี่เลขทูปไหนนะ เลขทูป
เลขทูปมาทางแรกอะ
อืม
เฮ้ย
มีเลขไหม
นี่
มันมีทูบเก่าท่านผู้ชมทูบเก่าใครใครเนี่ย อันนี้อันนี้คือทูบเก่านะ ทูบเก่าของใครเนี่ย ทูบเก่าเป็นหมายเลขอะไรเนี่ย ไม่รู้แค่นี้แหละอ่ะแคปเอาก็แล้วกันไม่ทัน อืมแต่ทูบใหม่ที่ผมจุดเนี่ย
แล้วก็มีนี้ด้วยทูปเก่า
ศูนย์ยุ ศูนย์ศูนย์ยุเดี๋ยวทูบเก่าเก็บไปก่อนเออศูนย์ยุ่งบนเอาหยุดศูนย์หาปะ จะเป็นศูนย์มองถึง เคยกลายเป็นศูนย์เนาะ
เออว่ะ
ศูนย์หา อ่าบ่เป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใหม่หมดก่อน เห็นปะ เออ
อยากเดินอยากเดินดูข้างหลังศาล
อ่ะดูข้างหลังครับนะครับไปดูข้างหลังแป๊บนึง นะครับนี่ผมเอานี่พากันเตรียมมาเนี่ยเห็นไหมเอารถมาจะมาปีนเขากันเนี่ย ขนาดขนาดยังไม่ปีนเขานะขาล้าแล้วเนี่ย ไม่ไหวนะเจยุทธเนี่ย อาตี
สามตัวตรงนะแตกตูม
แตกสามตัวตรงใช่ไหม ปังปังปังสาธุสาธุขออนุโมทนาบทสาธุกับทุกคนด้วยครับผม นะครับเอาเดี๋ยวดูข้างหลัง อ่า นี่อ๋อมันเป็นผาสามยอดเป็นเป็นเป็นเขาหมองนี่บ่ยุทธ
อ๋อ นี่ไง
อ่า
ให้มันรูปห้อง
เห็นไหม
กับมีไปจับเด็กไปรูปนี่แหละ
มันเป็นยังไงอยู่
นี่ไงอาม
อืมนี่เนี่ยอ๋อเขาเจ้าเขาเจ้ากลับมาไหวมาอย่างนั้นนี่นี่เป็นพวกนั่งล่ำเป็นพวกนี่ไหม
แมน
จะรูปห้องให้ใด
อืม
แสแสดงว่าเพิ่นมาไกล
ไม่ว่า เอาดีวะ
ใช่ใช่
อืม
แสดงว่าเพิ่นมาไกล
โอ้มองนี่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับท่านผู้ชมเด้อ
สวยมากอ่ะ
สวยมากๆนะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบนอยู่นะแต่ว่าผมจะทำคลิปเป็นต่างหากอาจจะทำคลิปไม่ยาวนะเพราะว่าครั้งที่แล้วมาอย่างเงี้ยก็มันมันเหมือนคล้ายๆว่า บางนี้มันจะดูดังว่าอะไร มึงมือประมาณ
เดี๋ยว
ประมาณซื้อพอสัน
ท่านได้ตั้งหลัก
ฮะ มือหมานมานี่นี่เขาเองสิ เบิ้งเบิ้ง นั่น
มือหนักเกิน
บอ นี่มาแล้ว อืม พอ บ่เป็นยังครับผม ข่อยมือประมาณนี้ลี เออ บ่แม่น
มา
มัน
มาลูกมือพญามารนี่มา
มัน มันบ่แม่นมันต้องเป็นเป็นเป็นมือมือหนาๆเนี่ยหยุดมือมือแห้งๆไหมมันจะรูปดัง คล้องคล้องตรงเนี้ยเอาตรงๆนะถ้ารูปจริงนะดังทุกคนนะ
อืม
ดังทุกคน นะครับอายุฟังฟังนี่ไม่ยังนี่ ฮะ มีอะไรไหมฝั่งนี้ท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมโอ้เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างเนาะนี่ บรรยากาศนะครับรอบๆวัดนะทุกท่านสวยงามมากๆไปเอางี้กว่าสายพอดีมีอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลขทูปดีกว่าเนาะพี่ยศ ดูเลขทูปดีกว่า
อุ้ยอามทำไมอีกพี่ว่าซื้อมาซื้อน้ำแดงซื้ออย่างมาถวายเพิ่นนั่น
แม่แม่คือเราบอกหูที่แรกอ่ะ
อือฮะ
คือเราไม่รู้ นะครับ เราเป็นผู้ปฏิเสธตัวเก่าแบบแปดทกหา
อ้าว
ฮะ ทุกท่านมามาขอครั้งแรกเลขมักจะปังนะผมบอกไว้ก่อนนะ จริงนะ ถ้าได้มาขอครั้งแรกเนี่ยเลขมักจะปังด้วย นะครับ อืม มีแปดดันปะ
ใช่
แต่บอกได้ข้างล่างเป็นหก
อ้าว
เป็นผู้เสียตัวเก่าบ่
ไม่แน่นะอาม
คือว่าไงตัวเก่ามีสิทธิ์ออกได้นะครับ
ใช่ใช่
เลขทุกเลขอ่ะอย่าประมาทนะ เลขทุกตัวสามารถมีสิทธิ์ออกได้นะครับ อ่า มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัว นะครับนี่แปดละแต่ว่าข้างเทิงเป็นศูนย์นะท่านผู้ชม ศูนย์เล็กๆเนี่ย นี่นี่ เห็นไหมนี่ข้างบนเนี่ยเป็นศูนย์เล็กๆอ่า เห็นไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์ตรงนี้ไหม เห็นไหมศูนย์ดำๆเนาะอายุ
ใช่
เนี่ยตรงนี้เลย เห็นไหมห้าแปดแล้วนะทุกท่าน คือเลขทุกตัวมันสามารถออกได้หมด อ่าออกได้หมดเลย แสดงว่าคิดว่าให้แล้วนะ สิบหกสิงหาแสดงว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา งวดที่แล้วนี่ คอยว่าเขาเจ้า
อ้าวคนลุก
คอยว่าเขาเจ้าถือดิ
ถูก
หมด
แม่น
อีหลี
แต่แต่ว่าแบบเพิ่นสงบดีเด้
เออ
สงบ
อือท่านผู้ชมเบิ่งแปดเด้อ
ถือสามตัวอาจสิ มี อาจจะมีคนคนผ่านมานะ
บ่เอาเด้อ เอาสิเฮาคือประมาณงวดที่แล้วว่ะ
ใช่ไง
ถ้าเฮามางวดที่แล้วเนี่ย เอฟ ซี ถือยกช่องได้เลยนี่อีหลีปหนึ่งหนึ่ง
ใช่ไง
มันเป็นการขอครั้งแรกพร้อม
ใช่
อีหลีถ้าขอเห็นแบบนี้ขอขอบ่จุดเลขถูกไปเด้
ใช่
อีหลีขอบ่จุดพร้อม ขอถือว่าปู้ปัญหาแล้ว อืม ท่านผู้ชมห้าแปดครับแต่อย่าลืมนะศูนย์อยู่ข้างบนนะศูนย์ศูนย์นะมันเป็นดำๆอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมันเหมือนเป็นตัวเลขปริศนานะครับ อ่า เหมือนจะเป็นตัวเลขปริศนานะครับก็ให้ดูไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามหนุ่มอาร์มคนเดิม ทางพี่ยุทธทางบ่าววุฒินะครับทุกคนเลยที่ติดตามด้วยนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนสุขูทุกคน เลขห้าเลขแปดโผล่มาแล้วครับ อย่าบอกนะเป็นเลขตัวเดิม ถามมาจุดมวลที่แล้วกันดีเขาอีกแล้วที่นี่เห็นไหมล่ะ
อ่าไม่แน่นะ ใช่
เออ เลขงามครับเนาะ
เลขสวยมาก
เพราะแม่นหรอกเลขมันเลขมันมีแต่ศูนย์ถึงเก่ามันสามารถออกมาได้พี่ยุทธ
ก็ใช่ไง
อืมมันสามารถออกได้หมด ว่าเป็นตัวไหนยังไง อ่า สามารถออกตัวเก่าได้หมด เบิ้ลมาชนชน ออกตัวเก่ามันซี่หางวดซ้อนหมดวะ
แม่น
เออ นี่ช่วงหนึ่งหมดอ่ะ ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถือว่าโชคดีนะพี่ยุทธเนาะ
ใช่
อืม
แต่มีเส้นนะอ่ามันอาจจะหายอีหลีเด้
เห็นปะ
แม่น
เขาว่ากันเลย
พออยู่ดีอยู่อย่างเขามากคนลุกเด้
เห็นเล่นมาที่เจ้าเห็นปะ
แม่น
อืมเพราะว่า
ก็เรียกว่าเอ้าตกใจเอ้าแสดงว่า คนที่ผ่านไม่เห็นก่อนก่อนเลขสิออกเขาคนถือนะ
อืม อืม เหลือตัวเดียวครับทุกท่าน มีห้าแปดแล้วครับ จะบอกเด้อ ต้องให้เป็นเก่าเป็นหกกับเก้าเก่าของเก่าตัวเดียวกันที่เก่าเด้
ใช่ไง
อืม สุดปังนะครับทุกท่านนะ อ่า มาที่นี่ไม่มีเน็ตนะ
ใช่
มามาที่นี่ไม่มีเน็ตถ้ามีเน็ตผมผมไลฟ์สดให้ดูเลยนะเนี่ย ไม่มีเน็ตทุกท่าน
มันอยู่ทางเขา
มันอยู่บนเขา
ฉันลืมการปีนเขาไปเลยตอนนี้
อืม เห็นเลขแล้วเนาะ
เออ
โอ้โหทุกท่าน เอาจะว่าตัวไทยตัวเดียว มันสีมีบ่หรือมันบ่มี
นี่แปลว่าเป็นสาม
อาวุธว่ามีบ่ตัวไทย มีบ่คือว่าเห็นมีบ่ หรือว่าตัวนี้อาจจะเป็นเป็นข้างเทิงอาจจะเป็นศูนย์ให้แล้ว
มีมี
ใช่ไหม
ถ้าบ่มีแสดงว่าทั้งเทิงเป็นให้ศูนย์แล้ว ไม่บ่ มีบ่นี่
เฮ้ย
อึดตึง นี่มันอึดตึงมาเนี่ย ฮะ
เฮ้ยอาร์ม
อะไร
นี่ไง เลขเลขตัวที่สามไปไหน
บูธ มึงอย่าพูดไทยได้ไหม มึงพูดไทยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำไมมันคาแค้ว
มันเป็นขัดขัดหูยังไงไม่รู้
เฮ้ยอาร์ม
โอเค เอา
ข้างล่างคือหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่หายไอ้หยุดมันบ่หายจะเบิ่งดี
อ้าว
เดี๋ยวให้มันใหม่เหมือนที่คนเขาจะตัดสินใจ
พี่ว่าปูเป็นหายอีหลีแท้
ศูนย์บ่ถือว่าศูนย์บ่ ศูนย์บ่
ทำเป็นเลขหกเงึดเลยแหละ
ถ้าเลขของเกิดว่าเลขของเลขเก่าเนี่ยก็เข้าสามตัวงูที่แล้วถ้ามาดูที่แล้วก็เข้าคักๆแล้ว
อือฮึ
ก็เงินแต่ว่าไปเขียนไหมไปเขียนแสดงว่าเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่ได้มานั่งสมาธิเพิ่นเลยเขียนให้ เอฟ ซี ที่ว่าที่พ้นที่เขามาวัดเนาะแม่องค์แม่ออกจริงๆแม่ผ่านไปผ่านมาที่เขามามาเที่ยววัดนี่เพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภ
อือฮึ แมน ที่ แมนที่เป็นแม่ออกที่มา
โอ้
ประจำมาสินะอาร์ม้
โอ ประมาณนี้
มึงคือเป็นเลขหกทีเก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะครับ เลขได้มาแล้วนะครับ ห้าแปดแต่ข้างบนนี้ที่เห็นเป็นลางๆเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เห็นเป็นกลมๆเนี่ยคือศูนย์นะครับ อ่า เหรอ
หืม
แปะมาหนึ่ง เสียงแปะได้ยินไหม เอาอย่าบอกเป็นหกด้วยนะ วุดไม่ใครเป็นหกอีหลี เฮ้ยทุกท่านหก หกจริงๆ
เฮ้ย
หกอีหลี
เฮ้ยอาร์มว่าเนี่ยได้อาจ
ท่านผู้ชม
จะสลับวางออกก็ได้นะ
อ้าว
เฮ้ย
หก
ถามว่าจุดงูที่แล้วนี่เขาเต็มเต็มไม่ได้นี่
โอ้โห
ปาด
ถามว่าจุดงูที่แล้วเขาสามตัวตรงเลย
เลข
ท่านผู้ชม
โอ้โห
เลขว่าท่านได้เห็นยังไง
แปดห้าแปดหก
แต่ก็รู้สึกบอกว่าเป็นหกเป็นอีหลีหก
มันปะ
เห็นว่าบางหัน
เออ
จะจะบอกเด้อว่าเป็นหกที่ว่าบางหันเป็นอีหลีหก
เออ แมนทุกท่านตรงกับตัวนี้เลย แต่ไม่แน่ครับผมเลขตัวเก่าอาจจะอาจจะออกครับผมเหมือนเดิมครับนี่นะดูนะดูหนึ่งสองสามปุ๊บ
คนชิ่งลุกสู่ๆเลย
นี่ครับผมทุกท่าน อย่าลืมศูนย์ด้วยนะนี่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อ่า ที่อยากจะก็รู้สึกที่ว่าแม่น
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยมันสุดสุดปังเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห
สุดจริงอ่ะ
มากมาก
โอเคทุกท่านเอาตามนี้ครับผมเนาะอย่าลืมนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะพี่ยูนะ
ดีพี่อาม เออ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
สุดปังจริงจริงอยู่ดีกับยางของมาแบบ
สุดปังจริง เออ
ขนลุกอ่ะแบบ
เออ ขอโชคดีนะครับที่วัดป่าภูฝางสันติธรรมขอโชคดีกันทุกคนนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ เฮงๆแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม กับปูผาสามยอดครับผมห้าเดือนห้าทับสี่เก้าครับผมขอโชคดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ